เชี่ยแกได้เหมาทั้งเดือนเลยเหรอวะถึงจะเป็นเด็กใหม่แต่ก็แพงหน้าดูเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกเป็นเด็กใหม่อ่ะเกรดต่ำด้วย
อ๋อถ้าเป็นเด็กใหม่เกรดต่ำแล้วแกไปเลือกทำไมวะจะเหมาทั้งเดือนทั้งทีทำไมไม่จัดตัวดาวเยอะๆอะ
ไม่ว่ะฉันชอบแบบนี้มากกว่า
นี่แล้วว่าแต่เป็นไงอะลองเด็กใหม่ละบริการดีนะเพื่อน
เฮ้ยก็นอกจากหน้าตาแล้วอย่างอื่นก็ทำอะไรไม่เป็นเลยว่ะ
อะไรวะทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอเป็นไรเดอร์ชูวูนะเว้ยมันก็ต้องเก่งนิดนึงดีลีลาแพรวๆอะไรเงี้ย
เฮ้อทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
เออเอาน่าก็เด็กใหม่อยู่นี่หว่าแกชอบของใหม่ๆไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะเว้ยแค่ฉันรู้สึกว่ายายคนเนี้ยดูเหมือนจะเป็นคนแข็งๆแต่จริงๆข้างในน่าจะอ่อนว่ะ
ยังไงวะแข็งๆอ่อนๆอะไรของแกเนี่ย
เอออธิบายไปก็ไม่เข้าใจหรอก
ว่าแต่ชื่ออะไรกันวะชื่อในแอปอะไรอ่ะฉันจะไปส่องดูนี่
เออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้แล้วกันเอ้ยแต่บอกก่อนนะเว้ยอย่ามาใช้บริการคนเดียวกับฉันนะคนเนี้ยห้ามยุ่ง
โอ้เพื่อนฉันจะไปใช้บริการคนเดียวแกทำไมเล่าโอ้โหมองหน้ากันไม่ติดตายเลย นี่ว่าแต่แกจะเหมายายนั่นไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแกเหรอ
เออทำงานมาหลายปีว่ะอยากไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง
นี่ก็ถือโอกาสเนี้ยลองจริงจังกับยายนั่นไปเลยดิ
ฮะแกจะให้ฉันจริงจังกับผู้หญิงที่เป็นไรเดอร์ชูบูเนี่ยนะ
เอ้าทำไมอ่ะแกติดเหรอไหนแกก็บอกว่าเขาก็เป็นเด็กใหม่ยังผ่านมาไม่กี่คนนี่แกติดแล้วเหรอวะเรื่องเนี้ย
เออไอเรื่องนั้นฉันไม่ได้ติดหรอกฉันติดที่ว่าเธอจะจริงจังกับใครหรอ
นี่เธอยังเป็นเด็กใหม่ด้วยแกทำให้เธอรักได้เธอก็พร้อมเลิกทำแอปอะไรนี่ได้แล้วมั้ง
เออ
นี่ไอ้ปืนมันยากด้วยการที่จะเจอคนที่เราชอบตั้งแต่แรกเจออะ หนังมาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปโอนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะฮะถ้าใครดูใน YouTube ก็กดติดตามกดกระดิ่งใครดูในแฟนเพจก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปดูหนังกันกดไลค์ยังอ่ะกดดิ
ใหญ่บ้านี่เมื่อไหร่จะมา มาสักทีฉันนัดเธอในแอปบ่ายหนึ่งนี่จะ5 โมงเย็นแล้วเนี่ย
นี่เลิกบ่นแล้วก็ขึ้นรถไปได้แล้วรถฉันเสียฉันอุตส่าห์วิ่งมาหานายเลยนะรู้ไหม
ฉันบอกตามตรงเลยฉันจะให้เธอแค่3 ดาว
เอ้ยนี่ให้ฉัน5 ดาวเถอะนะฉันอยากอัพค่าตัวแล้วว่ะ
3 ดาวก็มากเกินพอแล้วเธอ
เออนี่นายให้ฉัน5 ดาวเถอะนะ ฉันอยากอัพค่าตัวเร็วๆว่ะ
โอ้ย จะต้องการเงินอะไรขนาดนั้นฮะ
เออเรื่องของฉันเถอะนะแต่ฉันต้องการเงิน
ก็แง่แหละ คนที่มาทำอาชีพนี้ก็ต้องการเงินทั้งนั้นนี่
นายเองก็ทำมาตั้งหลายปีนี่จะมาด่าฉันทำไมวะ
ไม่ได้ด่าซะหน่อยก็แค่พูดไปงั้นแหละการที่เธอมาเป็นไรเดอร์ชูวูเนี่ยเธอก็ได้โดนคำพูดแบบนี้แหละโดนดูถูกแบบนี้แหละโดนลดค่าในตัวเธอไปแบบนี้เรื่อยๆแหละถ้าเธอคิดจะทำอาชีพนี้จริงๆเธอก็ต้องยอมรับมันให้ได้
เออรู้แล้วล่ะน่ะนี่ว่าแต่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ฉันจะไปพักผ่อนต่างจังหวัด
แล้วทำไมต้องเอาฉันไปด้วยอ่ะ
เอ้าก็ฉันเหมาเธอทั้งเดือนแล้วนะฉันไปไหนเธอก็ต้องไปด้วยดิ
เออนี่ฉันขอแวะที่ไหนก่อนสักที่หนึ่งได้ไหม
เฮ้ยเธอเป็นพนักงานนะเว้ยเธอต้องบริการฉันจะมาไปไหนตามใจชอบเธอได้ไงวะ
เออก็แค่ถามดูเฉยๆอ่ะถ้านายให้แวะฉันก็จะแวะแต่ถ้าไม่ให้แวะก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันเฮ้ยไปไปได้แล้วเธอเป็นคนขับรถด้วยนะ
เออเดี๋ยวนะรถก็รถนายแถมนายเป็นผู้ชายทำไมไม่ขับเองอ่ะ
นี่ฉันใช้บริการเธอแล้วนะเว้ยต้องคุ้มดิเหมาตั้งเดือนนึง
เออแต่
เร็ว
หืมก็ได้
เออทำตัวแบบนี้ดิโอเคไอ้เดี๋ยวไอ้จอดก่อนนี่ไอ้
หืม
นี่
หยอกเล่นนะ
นี่เธอฉันกดให้เธอศูนย์ดาวจริงด้วย อย่าทำแบบนี้อีกมาทำอะไรกันนะเนี่ยฮะมา
แม่
โอ้ยใครกันน่ะ
เออ
หนูเองค่ะแม่
เออพึ่ง <laughs> พึ่งมาหาเหรอ <laughs> พึ่งมาหา
ค่ะแม่ แม่เป็นไงบ้างคะ
หืมเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยอ๋อพวกเอเลี่ยนน่ะเหรอตอนนี้มันยังไม่มามันจะมาตอนมืดๆพวกเอเลี่ยนน่ะนะตามันโตมันเลยมาตอนกลางวันไม่ได้มันแสบตา
อ๋อ ค่ะคุณแม่
<laughs> ว่าแต่พ่อหนุ่มคนเนี้ยใครกันเหรอใครเหรอ
เออคือว่าเพื่อนหนูอะค่ะ
อ๋อเพิ่งมีเพื่อนเพิ่งไม่มีแฟนแล้วเหรอ
เออคือว่า
เออฉันอยากให้เพิ่งมีแฟนนะเพิ่งมีแฟนสิเพิ่งมีแฟนเพิ่งมีแฟนจะได้มาดูแลเพิ่งไงนะ
เออ แม่แม่แม่คะ
ฉันอยากให้เพิ่งมีแฟน
แม่คะ
เออ
แฟน
คือว่าจริงๆแล้วเราเป็นแฟนกันนะครับ
ฮะ
เออนาย
จริงเหรอ
จริงๆครับคือเราเพิ่งคบกันนะครับ
<laughs> เพิ่งมีแฟนแล้วเพิ่งมีคนดูแลแล้วใช่ไหมดูแลเพิ่งไหมดูแลเพิ่งใช่ไหมดูแลเพิ่งใช่ไหม
เออแม่
เออใช่ใช่ครับไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลพึ่งเอง
อะ สัญญาแล้วนะสัญญากับฉันใช่ไหมดูแลเพิ่งใช่ไหมอะ
เออครับสัญญาครับ
<laughs> ดีจังเลยอ่ะเพิ่งมีแฟนแล้วเพิ่งมีคนดูแลแล้วดูแลเพิ่งแล้ว
เออ แม่ แม่นอนพักเถอะนะคะหนูแค่มาเที่ยวหาแม่เฉยๆอะนะ
หืมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอเลี่ยนมันจะมาแล้วฉันต้องรีบทำอะไรในสิ่งที่ฉันอยากจะทำ
เออแล้วแม่อยากทำอะไรล่ะคะ
คือฉันอยากเต้นอ่ะพึ่งแฟนพึ่งไปเต้นด้วยกันไหม
เออคือผมเต้นไม่ค่อยเก่งอะครับ
ไม่เห็นจะยากเลยเดี๋ยวไปเต้นกันตรงนู้นตรงเนี้ยเอเลี่ยนเยอะนะตามมานะตามฉันมานะตรงนู้นนะเร็ว
เออ แม่
เออ
เร็วมาเต้นกัน
นี่แม่เธอเหรอ
อืม แม่ฉันเองแหละ
เออขอโทษนะ แม่เธอเขา เกิดอะไรขึ้นหรอ
คือแม่ฉันเขาช็อกอ่ะ ในวันหนึ่ง ที่เป็นวันเกิดของฉัน ฉันกับแม่ทำอาหารรอพ่อกลับมาจากที่ทำงาน หวังว่าจะมาฉลองวันเกิดของฉันพร้อมหน้ากัน แต่ ก็มีคน โทรมาบอกว่า พ่อขับรถชนเสียชีวิตอ่ะ แล้วแม่ก็ช็อก แล้วก็อาการแย่ลง สุดท้ายก็มาเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
หลังจากที่แม่กลายเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันก็ทำงานทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินมารักษาแม่ ทั้งบ้าน ทั้งที่ดินที่เคยเป็นของเรา ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วอ่ะ แถมทุกๆเดือนอ่ะ ฉันก็ต้องหาเงินหลายหมื่นเพื่อที่จะให้แม่ได้รักษาที่โรงพยาบาลนี้ต่อ ฉันถึงได้ไปทำงานเป็นไรเดอร์ชูวูไง
อ๋ออ๋อเธอต้องการเงินจริงๆด้วยอ่ะ
อืม มันเป็นความหวังสุดท้ายของฉันแล้วอ่ะ ฉันเคยเห็นรีวิวมา เห็นหลายๆคนอ่ะ สร้างเงินได้จากมัน แถมดูนายเป็นตัวอย่างดิ นายทำมาตั้งหลายปีอ่ะ นายคงได้เงินเยอะเลยใช่ไหม
เออก็
<laughs> ฉันจะเป็นเหมือนกับนายให้ได้ ฉันจะทำงานให้เยอะขึ้น ฉันจะดูแลแม่ ฉันจะรักษาแม่ให้หาย ฉันจะซื้อบ้าน แล้วก็จะพาแม่กลับไปอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าเธอรู้ใช่ไหม กว่าจะได้เงินเท่าฉันเนี่ยเธอต้องเจอกับอะไรบ้างอ่ะ
ฉันไม่สนใจแล้วแหละ จะเจออะไรก็เจอ ใครจะมองยังไงก็มอง ใครจะพูดอะไร จะว่าอะไรก็ช่างเขาเถอะ ขอแค่ฉันมีเงินได้รักษาแม่แค่นี้ก็พอแล้วแหละ
บางทีเธออาจจะลองคิดอีกทีหนึ่งก็ดีนะ
ไม่ ฉันว่า ฉันคิดดีแล้วแหละ
เออเออ
เอ้ย นาย ฉันกำลังจะไปอาบน้ำนะ นายเข้ามาทำไมเนี่ย
นี่ไม่ต้องพูด
เออออกไปก่อนไปให้ฉันใส่เสื้อผ้าก่อนนะ
เออ นี่ เธอจะถอยทำไมนะเนี่ย
เออ เออ นายก็ ออกไปก่อนดิ อย่าเข้ามาใกล้ได้ไหม
คือว่าฉัน มีอะไรจะคุยกับเธออะ
ก็รอฉันใส่เสื้อผ้าเสร็จก่อนไม่ได้เหรอค่อยคุยอ่ะ
ไม่ได้ฉันอยากคุยแล้ว
งั้นก็รีบคุยมา
ฉันอยากลองคุยกับเธออะ
ก็คุยอยู่นี่ไง จะลงทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ฉันหมายถึง อยากลองคุยกับเธออะ
คุย คุยยังไงเหรอ
โอ้ยศึกษาดูใจกันน่ะ
นายจะจีบฉันงั้นเหรอ
ก็ เรียกแบบนั้นก็ได้มั้ง
เอ้ย แต่ว่าฉันเป็นแค่ไรเดอร์ที่รับออเดอร์ของนายมานะ
นี่เอาเป็นว่าตลอดเดือนนี้ที่ฉันเหมาเธออะที่เราเที่ยวด้วยกันน่ะขออย่างเดียวเธออย่าคิดว่าเธอเป็นแค่ไรเดอร์ ที่มาเที่ยวกับลูกค้าแต่ขอให้เธอเป็นตัวของเธอและมองฉันเป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วเราลองมาเป็นแฟนกัน1 เดือนลองดูว่าเราสองคนจะรู้สึกกันยังไงโอเคไหม
เออจริงๆลองเป็นแฟนกับลูกค้ามันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้ารายเดือนที่จะขออยู่แล้วไม่ใช่หรอ
แต่นี่ฉันไม่ได้สั่งเธอไม่ได้ขอเธอแต่ฉันอยากให้เธอทำ
เออนาย
นี่1 เดือนเนี้ยลองมาเป็นแฟนกันจริงๆรู้สึกกันจริงๆลืมเรื่องไอ้แอปบ้านั่นลืมเรื่องที่เธอเป็นไรเดอร์อะไรนั่นแล้วคิดถึงแค่ว่าความรู้สึกของเราสองคนนะ
เออ
โอเคไหม
เออก็โอเค
ถ้างั้นครั้งเนี้ยฉันไม่ได้จะใช้บริการเธอแต่ฉันน่ะกำลังทำสิ่งที่คนรักกันเขาทำกันนะ
เออนายเออ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉัน